เรามาดูข้อ 50 กันต่อนะฮะ ข้อ 50 เขาบอกว่า the diagram not drawn to scale gives the first few electron energy levels within a single electron atom. Which of the following gives the energy of photon that could not be emitted by this atom during an electron transition? นะครับ ใน energy level ชั้นต่างๆ เหล่านี้นะฮะ ข้อไหนที่นะครับระดับพลังงานของโฟตอนไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้นะคือการปลดปล่อยของมันเนี่ยสมมุติ ground state อันนี้ ground state ก็คือระดับอิเล็กตรอนที่มันวิ่งเข้าใกล้นิวเคลียสนะฮะที่สุดนะเราเสถียรด้วยนะก็คือ ground state นี้พออิเล็กตรอนมันโดน energy เข้าไปเนี่ยมันอาจจะกระโดดขึ้นไปตามชั้นต่างๆ orbit ที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้พอมันไปอยู่ที่ orbit ที่สูงขึ้นแล้วเนี่ย ในที่สุดมันก็จะพยายามดึงตัวเองลงมาต่ำเพื่อให้ระดับพลังงานมันเสถียร ดังนั้นการที่มันกระโดดลงมาที่ชั้นต่างๆ จากบนลงล่าง จะทำให้มันปล่อยโฟตอนออกมานะครับทีนี้การปล่อยโฟตอนเนี่ยต้องเป็นความต่างของระดับพลังงานของระหว่าง 2 ชั้นใด ๆ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าชั้นที่ลบ21นะกระโดดมาชั้นที่ลบ38นะครับ ความต่างของมันนี้ก็คือเอา 38นะเอาปลายทางลบต้นทางนะ38ลบ21 เป็นต้นนะก็คือลบ38บวก21 นั่นเองคำตอบก็คือจะเป็นลบ17 ก็แปลว่ามันจะปลดปล่อยโฟตอนออกมา 17 อิเล็กตรอนโวลต์นะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นข้อ A เนี่ยก็ถูกแล้วเนี่ยก็แค่ 2 ชั้นใดๆเนี่ยได้ 17 เห็นไหมมีการปลดปล่อยออกมา 17 อิเล็กตรอนโวลต์นี้ถ้าชั้นที่ 20 ลบ21 เนี่ยกระโดดมาชั้นที่ลบ85 นะมันจะเหลือเท่าไหร่ฮะลองมาลบกันก็คือ 85 ตั้งลบ21 ก็ได้นะเอาคิดแบบเร็วๆนะก็เป็น 64 ถูกไหมเนี่ย64 ก็จะมีละอีกหนึ่งเลข ทีนี้ลองเอาชั้นที่ 38 ลงมาชั้นที่ 85 ดูบ้างนะ 38 ลงมาชั้น 85 เอา 85 ตั้งลบ 38 เหลือนะก็ได้47 ใช่ไหมฮะ47ไอ้นี่ไม่มีเลย เป็นไปได้ว่าจะตอบข้อ B เลยนะ เป็นไปได้ว่าจะตอบข้อ B นะครับ ทีนี้เราลอง recheck ข้ออื่นก่อน เช่นสมมุติว่าจาก 85 ลงมา 340 85 ลงมา 340 จะได้เอามาลบกันนะ 340 ลบ 85 ก็จะเหลือ 255 ก็ได้นะ แล้วก็ 38 ลบ340 ก็เหลือ 302 อันนี้ก็เป็นไปได้นั้นตอบข้อ B เลยนะครับ ข้อต่อไปอันนี้เดี๋ยวย่อนิดหนึ่งนะ จะได้ มองเห็นภาพโจทย์ ข้อ 51 นะฮะ The figure above shows a pair of long straight current carrying wires and four marked points. At which of these points is the net magnetic field zero? Magnetic field อันไหนที่เป็น zero นะฮะ สูตรของ magnetic field นะครับ โดยทั่วไปถ้าผ่านเส้นลวดตัวนำนะ ตรงนี้มีเส้นลวดตัวนำมีกระแสไฟฟ้าไหล I นะ เอามือขวากำนะครับ มือขวากำแบบนี้นะฮะ นิ้วชี้แทนทิศของ current นะครับ แล้วก็นิ้วทั้ง 4 เป็นทิศของสนามแม่เหล็กนั่นเอง ดังนั้นด้านซ้ายมือสนามเหล็กพุ่งออก ขวามือพุ่งเข้านะ จะเป็นลักษณะนี้ เราจะไปทำกันตรงนี้นะครับ ก็คืออ่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวลืมบอกสูตร ตัว magnetic field นะฮะ จะเท่ากับ KI ส่วน R K เป็นค่าคงที่นะฮะ เป็นค่าคงที่ เราอาจจะต้อง ถ้าคำนวณละเอียดเขาก็จะบอกค่า K มานะว่า K ตรงนี้มันคืออะไร นะครับ I ก็คือ current R คือ radius รัศมีจาก Y นั่นเอง นี้มาดูที่เส้นบนก่อนนะ เส้นบนก็คือเส้นนี้นะ เส้นนี้ เอานิ้วโป้งชี้ไปทางขวามือของเรานะฮะ นิ้วทั้ง 4 นะครับกำ รอบเส้นลวดตัวนำ นะครับ เพราะนั้นที่จุดนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คนะที่จุด 1 ก่อนก็ได้นะฮะ ตาม choice เลยเช็คตาม choice ที่จุด 1 นะครับ จะเกิด magnetic field นะฮะ วิ่งออกมานะฮะ วิ่งออกมาก็เป็นจุด มีขนาดเท่าไหร่ มีขนาดเท่ากับ B เท่ากับ KI ส่วน รัศมีก็คือใช้ 3A แล้วกันนะฮะ ก็เป็น 3A 3A นะครับ นี่อันนี้เกิดจากเส้นเลือดตัวที่ 1 นะฮะ ต่อมาเส้นลวดอันที่ 2 นะครับ ไปด้านกระแสไฟฟ้าวิ่งทางซ้ายมีขนาด 2I นะครับ มีขนาด 2I นิ้วโป้งชี้ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็กำมือ รอบเส้นลวดตัวนำเส้นที่ 2 นะ 2I ถ้าไปที่จุด 1 นะครับ จะพบว่า magnetic field วิ่งลงนะ วิ่งลงแนวนี้ อย่างนี้ก็จะมีโอกาสที่จะหักล้างกัน ลองมาคำนวณสิครับว่า magnetic field มีขนาดเท่าไหร่นะครับ magnetic field มีขนาดเท่าไหร่ ของ 2i b กับ k 2i ส่วน a นี่ก็คือ 1 2 3 4 5 6 6a นะฮะ เราก็จะใช้ 6a โอ้อันนี้เขียนยากนิดหนึ่ง6อ๋อ งั้นเดี๋ยวมาเขียนตรงนี้แล้วกัน B เท่ากับ K 2i ส่วน 6a ก็ปรากฏว่าตัดกันพอดี Ki ส่วน 3a ซึ่งมีขนาดเท่ากันนะฮะ แต่ทิศทางตรงข้ามเพราะนั้นตรงนี้หักล้างแน่นอน เบอร์ 1 ก็จะเป็น0 magnetic field เป็น0นะครับ ทีนี้มาดูเบอร์2นะครับ ดูเบอร์2นี้ เพราะเราต้องตอบเบอร์ 1 แน่ๆแล้ว 1 อันนะ นี้มาเช็คเบอร์ 2 เบอร์ 2 ก็คือตรงนี้นะ ตำแหน่งนี้ นี้มี B เท่าไหร่ฮะ B เท่ากับ Ki ส่วน A แล้วถ้าเกิดจาก 2i แล้วฮะ B เท่ากับ K 2i นะส่วน 2a นะ ก็มีขนาดเท่ากันไหม เท่ากันเหมือนกัน แต่เดี๋ยวลองเช็คทิศทางนิดนึงนะฮะ ถึงแม้จะเท่ากัน มือขวากำนะ เบอร์ 2 นะครับ วิ่ง ไปไหนนะ ที่เบอร์ 2 วิ่งลงนะฮะ วิ่งลงก็เป็นอย่างนี้ 2i แล้วฮะ 2i ก็วิ่งลงเหมือนกันนะ มือขวากำ วิ่งลงเหมือนกันก็จะเสริมกันนะ ที่จุด 2 นี้เสริมกันจะไม่เป็น0นะ เพราะนั้นอันที่ 2 ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ก็คงเหลือแค่ข้อ A นั่นเองนะ ข้อ A มาดู 52 นะฮะ A non-conducting sphere is given a non-zero net electric charge plus Q and then brought close to the neutral conducting sphere of the same radius. Which of the following will be true? นะก็คือพูดง่ายมีประจุบวก Q อ่ะ อันหนึ่งนะ บวก Q นะ เอาเข้าไปใกล้กับ sphere ที่เป็นตัวนำนะฮะ ที่เป็น neutral นะ neutral อันไหนถูกต้อง ข้อ A an electric field will be induced within the conducting sphere จะ induce ที่ conducting sphere ไหมคำตอบคือไม่ เพราะตัวมันเองก็นะฮะ ไม่มีชาร์จใดๆเลยนะครับ มันยังเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น neutral อยู่นะ เพราะนั้นก็ไม่มี electric field เพราะมันเป็น neutral นั่นเอง ข้อ A ผิดนะ ข้อ B the conducting sphere will develop a net electric charge of minus Q นะ มันจะ conduct electric charge เป็น minus Q ถามว่าใช่ไหม นี่ยังไม่ได้สัมผัสกันนะ เขาบอกว่ามันแค่ close to ไม่ได้ touch to นะ เพราะนั้นข้อ B ก็ไม่ใช่นะ ข้อ C the sphere will experience an electrostatic attraction เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะ เพราะว่าอะไรฮะ อันไหนที่มีไฟฟ้าสถิตนะ หรือ electrostatic นะ current เนี่ย มันก็ มันก็อะไรฮะ มันจะดูด neutral ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ดูดขั้วตรงข้ามนะ neutral มันก็ดูดนะฮะ เพราะนั้นข้อ C เป็นไปได้นะ ข้อ C เป็นไปได้ ข้อ D the sphere will experience an electrostatic repulsion อาจจะได้รับแรงผลักนั้น neutral คงไม่โดนผลักแน่นอนนะ ก็ต้องโดนดูดอย่างเดียว อันนี้ก็ผิดนะ The sphere will experience no electrostatic interaction ไม่เกิด electrostatic interaction ใดๆเลย จริงไหม ไม่ใช่นะ เกิดแน่นอนนะครับ ก็คือเกิดการดูดตอบข้อ C นะ 53 นะฮะ Which of following would increase the capacitance of parallel plate capacitor? อันไหนนะครับที่จะเพิ่ม capacitance นะ capacitance นึกถึงสูตรอะไรฮะ C เท่ากับ Q ส่วน V เราแปลงอีกนิดนึง V ก็คือ ED E คือสนามไฟฟ้า D คือ distance ระหว่าง plate 2 plate ข้อ A using a smaller plate smaller แบบไหนฮะถ้าให้ D มันแคบลงก็เป็นไปได้ไหม D แคบลง V น้อย ถ้า D แคบลงแปลว่า V น้อย V น้อยแปลว่า C มาก ถูกไหมแต่อันนี้ไม่รู้ smaller แบบไหนไง อาจจะยาวขึ้นก็ได้ หรืออาจจะเล็กลงแบบนี้อ่ะพูดผิดนะ อาจจะเล็กลงแบบนี้ แต่ distance ยังเหมือนเดิมนะ distance between plate คือนึกภาพไหมไอ้ distance เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เนี่ยอาจจะมีชาร์จบวกอย่างนี้นะ capacitor นะนะไอ้ distance ก็คือระยะระหว่าง space ระหว่าง plate ตรงนี้นั่นเอง อันนี้ไม่รู้นะข้อ A ไม่ใช่นะ อาจจะไม่ใช่ ข้อ B replacing the dielectric material between the plates with one that has a smaller dielectric constant มันจะมีสูตร dielectric นะ C ใหม่หลังจากใส่ dielectric ไปแล้วจะเท่ากับ K C initial ค่า K ก็คือเป็นค่าคงที่ของ dielectric ที่ใส่เข้าไป CI คือ original capacitance CD ก็คือ capacitor หลังจากใส่ dielectric ไปแล้ว ซึ่งควรจะมากขึ้นนะ ปรากฏว่าอะไรฮะ ปรากฏว่าอันนี้มันบอกว่าใส่ smaller dielectric constant ก็จบสิฮะ CD ก็น้อยลงนะ อันนี้ข้อ B ผิด อันนี้ฮะไม่ใช่ ข้อ C decrease the voltage between the plate กับข้อ D increasing the voltage between the plates increase กับ decrease นี่ปกติไอตัว capacitor มันจะมีสเปคของมันอยู่แล้วอะว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรอะจุดทำงานของมันนะฮะ ต้องอยู่ที่ voltage เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้หรอกนะครับ ข้อ E move the plates closer together นะ closer together แปลว่าลดค่า d นั่นเอง ก็คือทำให้ distance ระหว่างกันอันเนี่ย ระหว่าง2 plate เนี่ยมันน้อยลง distance น้อยลงนะครับ E เท่าเดิมอยู่แล้วถูกไหม ก็แปลว่าอะไรฮะV น้อยลง V น้อยลง capacitor มากขึ้น ตอบข้อ E ข้อ 54 The four wires are each made of aluminum. Which wire will have the greatest resistance? นึกถึงสูตร resistance ที่เป็นตัว Y นะ R เท่ากับ rho L ส่วน A rho คือ resistivity นะ คือสภาพความนำโทษทีสภาพความต้านทานนะของเส้นลวด ขึ้นอยู่กับชนิดของเส้นลวด L ก็คือ length ของเส้นลวด A คือ cross sectional area เพราะนั้นอยากได้ R เยอะๆนะครับ ก็ต้องยาวๆ แล้วก็ A ก็ต้องน้อยๆนะ L ต้องมาก A น้อย L มาก A น้อย ข้อไหนเอ่ยเนี่ยดูดิ ก็ B ก็ยาวแล้วใช่ไหมA น้อยๆ ก็ต้อง B แหละนะ